สวัสดีครับพบกับผมภูมิครับและเราอยู่ที่ TSChannel Thailand นะครับรายการวันนี้จะค่อนข้างแปลกไปกว่าปกตินิดนึงเพราะปกติเราจะอยู่ที่ร้านหรือว่าก่อนหน้านี้ผมก็มีพาไปดูโรงงานนะครับก็วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านเจ้าของรถท่านหนึ่งนะครับก็มีการสั่งรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ไว้นะครับรถก็ได้ทำการ custom option เรียบร้อยทำการผลิตเรียบร้อยและ ship มาถึงที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ship มาถึงที่ไทยเนี่ยรถก็เพิ่งลงจากเรือเลยก็วันนี้ก็ผมได้รับเกียรติก็ไปชมรถกันเพราะว่าของท่านเนี้ยเราก็มีการแต่งรถให้เขาเป็นประจำอยู่แล้วก็คันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาแต่งกับเราเหมือนกันก็เลยวันนี้ได้รับเกียรติที่จะไปชมรถแบบสดๆเลยว่ารถที่เพิ่ง ship มาถึงประเทศไทยเนี่ยเขาจะถูกห่อไว้ยังไงแล้วสถานที่แถวๆนั้นอ่ะเป็นยังไงซึ่งตรงเนี้ยผมก็ยังไม่มีประสบการณ์ที่เคยไปดูจริงๆแบบนี้เลยก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ติดตามกันเลยครับ และตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับเป็น FreeZone ของสหไทยนะครับตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอาคารที่สร้างไว้สำหรับจอดรถที่เพิ่ง ship มาถึงประเทศไทยนะครับก็ยังไม่ได้เข้าไปที่โชว์รูมนะครับก็ทางเรนาโซก็มีการจัดเตรียมที่ตรงนี้ไว้นะครับเพื่อรองรับรถก่อนที่จะถูกนำส่งไปที่โชว์รูมนะครับก็จะเห็นว่าจะมีรถที่เป็นซุปเปอร์คาร์หลากหลายคันจอดตรงนี้ดียังไงมีแอร์นะครับมีกล้องวงจรปิดไม่โดนแดดไม่โดนฝนนะครับก็ทำให้รถเนี่ยก็ไม่ถูก ยู วี ก่อนที่จะส่งมอบไม่ต้องไปตากแดดตากฝนอะไรมากมายหลายอย่างและรถของเราก็อยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะกันเลยนะครับรถถูกห่อเป็นยังไงไปชมเลย เราจะมาดูเจ้าคันนี้กันคันนี้เป็น Lamborghini Huracán STO นะครับคิดว่าคันนี้เป็นคันสุดท้ายที่จะนำเข้ามาในประเทศไทยนะครับเพราะว่าโควต้าหมดแล้ว หลังจากที่ผมแจ้งไว้ว่ารถประกอบเสร็จก็มาลงเรือลงเรือเสร็จชิปมาที่ไทยก็จะมาเก็บรถไว้ที่นี่นะครับรถที่นำเข้ามาเนี่ยก็จะถูกห่อกันรอยอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กตัวสีบอดี้นะครับแล้วก็เป็นตัวกระจกหน้านะครับวันนี้เราจะทำการแกะกันเลยนะครับปะมาดูหน่อยมาดูมาดูแกะเลยโอ้โห ตรงนี้ต้องตัดนะครับให้ดูล้อก่อนอ่า โอเคเราไม่เกรงใจแล้วนะครับเปิดเลยครับ ซิป อ่า อ่า โอเค รถเป็นสีขาวนะครับ ล้อเป็นล้อ Forged ขนาด ยี่สิบ นะครับ คันนี้ไม่ได้เลือกล้อแมกนีเซียมที่เป็นออปชันพิเศษนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำการสั่งตัดล้อกับเรา ตรงนี้เป็นบริเวณที่เติมน้ำมัน อันนี้ก็เป็นวิงหลัง โอ้ ตรงนี้เห็นเลยว่าจะเป็นสกู๊ปดักลมนะครับ เปิดให้ดู เปิดให้ดู อ่า อ่า จะเป็นเฉพาะ Lamborghini Huracan เท่านั้นนะครับ ที่มีสกู๊ปดักลมด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการดูดลมเข้าไปนะครับ เพื่อเป่าลมระบายความร้อนในห้องเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีครีบด้านหลังนะครับ คันนี้ผลิตปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมีโลโก้พิเศษก็คือ หกสิบ ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ อันนี้ก็จะเป็นเพจ หกสิบ ปีนะครับ โอ้ STO นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Huracán STO สีขาวเลย สวยมากๆ เป็นเกียรติจริงๆครับ ได้เปิดผ้าคลุมรถเลย อื้อหือ เรียกว่ารถเนี่ยทำการห่อมาอย่างดีนะครับ ป้องกันที่จะเกิดรอยหรือการขูดขีดตลอดการขนส่งของเขานะครับ และนี่เป็นไฮไลท์สำคัญ พาไปชมข้างในกันครับ อันนี้เป็นกุญแจนะครับปึ๊บ อ่า มาดูด้านในดีกว่า ด้านในก็ถูกห่อหุ้มมาอย่างดีเลยนะครับ นี่ เรามาดูด้านในรถกันเลยครับ ตรงนี้พวงมาลัยก็ถูกคลุมมาเหมือนกันนะครับ ก็แกะนะครับ เบาะคลุมมาเหมือนกันนะครับ เราก็แกะครับวันนี้ได้รับเกียรติแล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ให้คุ้ม มาดูกันนะครับ ด้ายจะเดินมาเป็นสีฟ้านะครับ เบาะก็เป็นสีดำ เลือกเป็นสีดำ หนังตรงนี้ก็จะเป็นหนังดำนะครับ อันนี้เป็นอาคันทาร่าเดินด้ายสีฟ้านะครับ เช่นเดียวกันกับตรงคอนโซลเหมือนกันนะครับ พวงมาลัยก็เป็นจุดพิเศษเหมือนกัน ตัวโหมดของเขาเนี่ยก็จะมี STO เลยนะครับ ก็จะไม่มี normal นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นแบบ track focus นะครับ แม้แต่มือเปิด เปิดประตูนะครับ ก็ยังเป็นแบบดึงนะครับ ก็ทุกอย่างจะเน้นน้ำหนักเบานะครับ เบาะแมนนวลแน่นอน
คาร์บอน
คาร์บอน โอเค
คือเขาจ้างมาแกะ
แกะเหมือนเป็นรถตัวเองเลย แต่ไม่ใช่รถผมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับที่ให้ผมได้มาทำรีวิวของ Lamborghini คันนี้นะครับ เหมือนจ่ายตังค์ซื้อเองเลย เพราะว่าก็แกะทุกอย่างเลย ตั้งแต่รถที่มันยังคลุมอยู่ภายในก็คลุมอยู่ ผมก็แกะเองกับมือทุกอย่างนะครับ โอเค ก็ มาชมด้านในกันดีกว่า สวยมากนะครับ ด้านในเป็นอาคันทาร่า โอเคครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ที่เราพามาดู FreeZone กันมาดูรถซุปเปอร์คาร์ว่าเขาเก็บกันยังไงนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปว่าผมจะพาไปดูอะไรแปลกๆอีกนะครับ สวัสดีครับ